สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะได้อัปเดตข่าวสารเรื่องแรกครับเป็นเรื่องของดาวรุ่งแมนยูนะครับเผยเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้ตนนั้นถูกยกย่องเป็นกองหน้าสายพลิ้วข่าวที่สองครับโซชานั้นเนี่ยให้โอกาสดาวรุ่งโชว์ปรีซีซั่นก่อนปล่อยยืม และข่าวที่สามครับผีโชว์ป๋าไลน์อัพปีศาจแดงในซีซั่นหน้าหากได้ซานโช่และก็วาราน เริ่มต้นข่าวแรกเลยนะครับ ดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเผยเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้ตนนั้นถูกยกย่องว่าเป็นกองหน้าสายพลิ้วอามาดดิโลนะครับกองหน้าดาวโจรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ตนนั้นได้รับยกย่องเป็นหนึ่งในแข้งที่พลิ้วที่สุดในรุ่นอย่างแท้จริงเอาจริงๆนะครับผมเองก็ไม่สามารถอธิบายได้เหมือนกันว่าทำไมถึงถนัดการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ได้แบบพลิ้วอย่างนั้นแต่ถ้าจะให้พูดหล่อหน่อยนะครับเพราะมันคือพรสวรรค์จากพระเจ้าไงล่ะครับ เจ้าหนูวัยสิบเก้าปีนะครับได้กล่าวผ่านทางเว็บไซต์ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาที่คุณต้องดวลกับกองหลังฝ่ายตรงข้ามพร้อมกันสองคนและก็รู้ว่าไม่สามารถที่จะเลี้ยงบอลผ่านไปได้แน่นอนสิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าพยายามหาทางเล่นแบบอื่นไม่ใช่ฝืนเล่นต่อไปทื่อๆ ทั้งๆที่รู้ว่าเสียบอลชัวร์เรามีทางเลือกอื่นให้เล่นอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นแบบชิ่งแบบ หนึ่งสอง นะครับกับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆแต่การตัดสินใจแบบนั้นนะครับก็ทำให้คุณฉลาดมากแล้วการที่คุณทำเร็วบวกกับทักษะฝีเท้าที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการเอาชนะตัวประกบทุกครั้งที่ผมได้เล่นกับลูกฟุตบอลผมมักจะคิดในหัวพร้อมกันได้หลายทางว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อทะลุทะลวงผ่านคู่ต่อสู้ถึงบางครั้งในการเลี้ยงลุยตลอดนะครับก็ทำให้โดนจับทางได้ง่ายแต่ถ้าหากลองชิ่งกันนะครับ หนึ่งสอง กับเพื่อนคนอื่นให้บ่อยขึ้นคู่ต่อสู้เนี่ยอาจจะอ่านเกมของเราไม่ออกนะฮะแล้วก็เพิ่มโอกาสในการเลี้ยงผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนี่ก็เป็นเคล็ดลับนะครับที่ผมได้ทำอยู่ตอนนี้ สำหรับข่าวต่อมาครับโซชาครับให้โอกาสดาวรุ่งโชว์ปรีซีซั่นก่อนปล่อยยืม โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยันให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งหลายต่อหลายคนนะครับได้สัมผัสเกมในช่วงปรีซีซั่นก่อนปล่อยบางคนด้วยสัญญายืมตัว โซชานั้นเนี่ยได้นำลูกทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ลงฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นไปแล้วโดยเรียกนักเตะหนุ่มจากทีมเยาวชนหลายคนต่อหลายคนนะครับมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ด้วยเหมือนกับเช่นทุกๆปีที่ผ่านมาแล้วก็ซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง นี้นะครับก็หวังว่าจะมีดาวรุ่งหลายคนถูกส่งหาประสบการณ์กับสโมสรอื่นแบบยืมตัวเรามีช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันถึงหกสัปดาห์นะครับก่อนที่ลีกจะเริ่มต้นขึ้นและก็เก็บตัวฝึกซ้อมกันถึงสองแห่งที่นี่ที่ ยู เค เด็กหนุ่มเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของเกมกับดาร์บี้ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นเกมแรกในปรีซีซั่นอย่างแน่นอน แล้วเราจะมีอีก สอง เกมนะครับที่พวกเขานั้นสามารถมีส่วนร่วมได้ นั่นก็คือการเยือนควีนปาร์ควันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ แล้วก็ พบกับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม นักเตะจากยูโรนะครับจะทยอยกลับมาร่วมทีมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพวกเขานะครับจะได้ลิ้มรสเกมฟุตบอลกันบ้าง แล้วพอที่จะเริ่มต้นเดือนสิงหาคมนะครับ บางคนนั้นอาจจะถูกปล่อยยืมตัว เราได้มีการเตรียมตัวไปบ้างแล้วนะครับ บางส่วน แล้วก็ยังมีบางคนนะครับอยู่ระหว่างการพูดคุย ระหว่างเรากับนักเตะ ถึงสถานที่ที่ดีที่สุดที่จะไป โซชานั้นได้กล่าวถึงโอกาสของนักเตะดาวรุ่งในช่วงปรีซีซั่น สำหรับข่าวต่อมา หลังจากที่ทัวร์นาเมนต์ยูโรสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับ เหมือนปีศาจแดงนั้นเนี่ยเร่งเครื่องสำหรับดีลอื่นๆนะครับที่เป็นเป้าหมายในการเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ โดยพวกเขานะครับได้บรรลุข้อตกลงและก็เงื่อนไขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจดอน ซานโช่นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการ และคาดว่าจะสามารถประกาศอย่างเป็นทางการนะครับได้อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ และนี่ยังไม่ใช่ดีลสุดท้ายนะครับของปีศาจแดงสำหรับตลาดการซื้อขายนักเตะอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้นะครับโซชาเองนะครับกำลังพยายามเสริมทีมของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเบียดลุ้นแชมป์กับทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอื่นๆสำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับโดยมีข่าวกับเหล่านักเตะเซเลบจำนวนหนึ่งนะครับว่าเป็นเป้าหมายในการเสริมเขี้ยวเล็บของปีศาจแดงในตลาดซัมเมอร์นี้ ถ้าพวกเขาสามารถคว้านักเตะมาร่วมทีมได้ตามที่วางเป้าหมายไว้ เรามาดูกันนะครับว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของพวกเขานั้นอาจจะได้เห็นในเดือนหน้านี้ก็เป็นได้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูครับ ในช่วงท้ายของฤดูกาลที่แล้วนะครับดีนเฮนเดอร์สันนั้นสามารถยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งจากดาวิดเดเคอาได้แล้ว ถึงแม้ว่าในนัดชิงยูโรปาลีกของดาวิดเดเคอานั้นเนี่ยได้รับความไว้วางใจจากโซชาออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ในการเฝ้าเสามากกว่า แต่นั่นเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้โซชานั้นเปลี่ยนความคิดของเขาเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งสำหรับในพรีเมียร์ลีก เพราะฉะนั้นดีนเฮนเดอร์สันนะครับนายทวารชาวอังกฤษที่มีโอกาสที่ดีที่เขาจะสามารถยึดมือหนึ่งในตำแหน่งที่ผู้รักษาประตูในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า ในขณะที่ดาวิดเดเคอานั้นนะครับก็มีข่าวว่าอาจจะเลือกย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากที่เขาค้าแข้งอยู่ที่นี่ถึง สิบ ปีแล้ว แบ็คขวาต่อไปครับอารอนวันวิสกาเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างลงตัวนะครับสำหรับในการเล่นตำแหน่งแบ็คขวา แต่อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าปีศาจแดงนั้นเนี่ยยังไม่พอที่จะมีแค่วันวิสกาในตำแหน่งนี้ และหวังว่าจะให้คีเรียนที่เปลี่ยนนะครับจากตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับเพื่อเพิ่มทางเลือกในตำแหน่งนี้ แค่นั้นยังไม่พอนะครับเรดเดวิลนั้นยังมองหาโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเข้ามาอีกคน เพื่อให้เป็นคู่หูแฮร์รี่แม็กไกวร์เนื่องจากว่า โซชานั้นมองว่าตัวเลือกที่เขามีในทีมอย่างวิกตอร์ ลินเลิฟนั้นเนี่ยกับเอริกเมยี่นั้นยังไม่ดีพอสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมาเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และก็น่าเกรงขามในยุคต่อไปอีกครั้งหนึ่ง โดยตอนนี้นะครับพวกเขามองราฟาเอล วารานเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งแล้วก็ยังมีนักเตะอย่างซุนกุนเด้และก็พอล ตอเรสเป็นเป้าหมายตามลำดับถัดไป เพราะฉะนั้นนะครับเซนเตอร์แบ็ก ควรที่จะเป็นวารานจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยด้วยฟอร์มอันร้อนแรงและก็โดดเด่นในการเล่นในทีมชาติศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับรวมถึงประตูที่เขายิงในนัดชิงถึงแม้ว่าไม่สามารถนำพาสิงโตคำรามถึงฝั่งฝันในรูปแบบของถ้วยแชมป์ ตำแหน่งแบ็กซ้ายจะตกเป็นของลูชอโดยมีอเล็กเตลลิสเป็นตัวสำรอง สำหรับตำแหน่งต่อไปครับมิดฟิลด์คู่กลางครับปอล ป็อกบามีข่าวว่าเขาอาจจะตัดสินใจอนาคตของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดว่าจะอยู่ต่อกับยูไนเต็ดหรือย้ายออกไป ถ้าหากจะย้ายออกไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพื่อไปแสวงหาความท้าทายครั้งใหม่กับสโมสรอื่นๆคาดว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้ภายในไม่กี่กี่วันข้างหน้าที่จะถึงนี้เนื่องจากเขามีสัญญาเหลืออยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเหลือแค่สิบสองเดือนเท่านั้นแล้วก็ปีศาจแดงเองนะครับก็อยากจะให้เรื่องนี้เกิดความชัดเจนโดยเร็วที่สุดเพื่อทีมนั้นจะได้มีเวลาในการวางแผนและกำหนดแนวทางในการเดินนโยบายให้ชัดเจนในตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้หากป็อกบานั้นนะครับตัดสินใจย้ายทีมออกไปโดยเบื้องต้นแล้วนะครับปีศาจแดงนั้นเนี่ยได้วางตัวของเอโดโดกามาวิงกานะครับมิดฟิลด์จากสโมสรแรงในลีกเอิงฝรั่งเศสที่มีค่าตัวราว ยี่สิบหก ล้านปอนด์นะครับเป็นตัวแทนของป็อกบาไว้ด้วยเช่นเดียวกันกามาวิงกานะครับดาวเตะชาวฝรั่งเศสย้ายร่วมทัพปีศาจแดงจริงแล้วแล้วก็น่าจะเอามาจับคู่กับแม็กโทมิเน่ในตำแหน่งมิดฟิลด์คู่กลางโดยจะได้เบียดกับเฟสไปเป็นตัวสำรอง ต่อไปครับตำแหน่งปีกขวาแล้วก็ปีกซ้ายพื้นที่ทางด้านขวานะครับจะตกเป็นของปีกใหม่ป้ายแดงที่เพิ่งย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงอย่างเจดอน ซานโช่แล้วก็เรดฟอร์ดนะครับจะเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายส่วนเมสันกรีนวูดเนี่ยจำใจต้องนั่งรอโอกาสบนมานั่งสำรองนะครับข้างสนามแล้วก็พยายามเบียดแย่งตำแหน่งจากทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นซานโช่และก็เรดฟอร์ดนะครับส่วนสตาร์โปรตุเกสนะครับอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสจะเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบตามเดิมนะครับเพราะนั่นเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาและเวลานี้คงไม่มีใครสามารถขึ้นมาเบียดแย่งตำแหน่งของเขาได้ ในขณะที่กองหน้าตัวเป้านะครับน่าจะเป็นอิดิสันคาวานี่นะครับที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนส่วนอองโตนี่มาร์ชิยานนะครับก็ต้องรอโอกาสต่อไป ส่วนนักเตะชื่อดังแต่อนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเหมือนแขวนเอาไว้อยู่บนเส้นด้าย นั่นคือดอนนี่ฟานเดเบกแฟนของปีศาจแดงนะครับคงต้องลุ้นกันหนักเหลือเกินนะครับว่าเขายังจะสามารถสวมเครื่องแบบปีศาจแดงไหมหรือจะหายจากสารระบบของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาเท่านั้นเนี่ยจะบอกเราได้ส่วนมาต้าครับนักเตะชาวสเปนหลายๆคนคาดว่าเขาจะย้ายออกไป แต่ต่อสัญญาอยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งปีนะครับยินดีกับเด็กผีด้วย ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ